รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้ขับ สนุกครับ สนุกไปในตัว มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ภูมิใจค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชตะเทพวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องปังปอนครับ อายุ 9 ขวบครับ เป็นนักแข่งในรุ่น 125 cc ครับ ตอนนี้เป็นนักแข่ง มาประมาณ 1 ปี 8 เดือน ตอนแรกไปหาเรียนโกคาร์ทดูมันไม่มีที่เรียนมันหาไม่ได้อันนี้ไปเจอโกคาร์ทไฟฟ้าไม่ชอบไม่ถูกใจ โค้ชก็ให้ไปลอง โค้ชให้ไปลองรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยชอบ ตอนแรกก็พอมาแข่งกับเพื่อนๆก็กลัว ตอนไม่เคยมีประสบการณ์แบบแทง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยล้มไหมอะตอน
เคยครับ ก็รีบคว้ารถแล้วไปต่อ
แล้วนักแข่งคนโปรดของปังปอนด์คือใครคะ
มาร์ค มาเกซครับเขาขี่ฝนเก่งครับ พิเศษกว่าคนอื่นเขามีเทคนิคครับเวลาจะลงเขาใช้เข่ากับศอกดัน เป็นตัวอย่างที่ให้หนูดีมาก ก็ใช้ตามพี่เขาเป๊ะเลย ก็พยายามฝึกอยู่ 1 สัปดาห์เปิดเทอมก็ เรียนตามปกติครับ แล้วก็เลิกเรียนมาก็เข้าโปรแกรมซ้อม จันทร์อังคารซ้อม พุธพฤหัสเข้าฟิตเนส แล้วก็เรียนภาษา อังกฤษครับ ความยากที่สุดก็ตอนซ้อมครับมันต้อง setting รถให้เข้ากับตัวเรา ตอนนี้ หลักๆเลยโค้ชเขาจะช่วย
แล้วมีบ้างไหมที่แบบปังปอนรู้สึกว่าไม่อยากซ้อมแล้วอยากไปเล่นกับเพื่อน
มีค่ะ
แล้วเราทำไง
ก็ซ้อมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่น เล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้า
ถ้างั้นตอนที่แอบไปเล่นกันเองอะไรอย่างเงี้ยเราเคยล้มบ้างไหมคะเคยเจ็บ
เคย
แล้วเราทำยังไงอะ
ไม่กล้าลองแต่โดนแม่ตี คางแตกตรงนู้นครับ เลือดไหลครับแต่ไม่กล้าลอง เย็บ4 เข็มครับ รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้ขับ สนุกครับ สนุกไปในตัว
ปังปอนจำความรู้สึกตอนที่เราขึ้นโพเดียมได้ไหมมันเป็นยังไง
ดีใจครับ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ภูมิใจครับ
เป้าหมายของปังปอนไปไกลสุดอยากไปถึงไหน
MotoGP ครับ
แล้วอยากเป็น champion ด้วยไหม
อยาก
เคยคิดภาพไหมว่าถ้าเราไปอยู่ใน MotoGP มันจะเป็นยังไง
ไม่เคยแต่นอนฝัน มันเหมือนเคยไปขับกับม้าครับตอนนั้นเหมือนฝันว่าตัวเองพูดภาษาอังกฤษได้ มีความสุขครับ
อยากฝากอะไรถึงตัวเองในอนาคต
สู้